รู้ ที่ได้รับในวันนี้ ไปปฏิบัติ
สวัสดีครับ
ไปปฏิบัติ ไปช่วยเหลือตนเอง ไปทำให้ตัวเองปลอดภัย
นี่คือใคร
ไปช่วยเหลือ ผู้อื่น ไปช่วยเหลือครอบครัว ไปช่วยเหลือสังคมถ้าไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ที่ไหน เราก็สามารถการศึกษา ของโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนณบัดนี้ ทั้งหมด ยื่น
นี่ครับน้องมาแล้วน้องดินมาแล้วครับผมนี่
เอา ถือว่าเสร็จแล้ววันนี้บ่าย 3ก็จะได้ช่วยกันเก็บสถานที่
เล่น
ในเรื่องของ
ไปนะ
เรามีการจัดสถานที่ จัดแล้วเสร็จก็ต้องเก็บ
ไปนะมีเล่นไปนะ
ก็ต้องเก็บให้เป็นที่
ไม่เหนื่อยเหรอ
เอามาจากที่ไหนเอาไปเก็บที่เดิม ให้เรียบร้อย ให้เรียบร้อย
ไปเกิน
ก็คงจะได้ช่วยกันเอาแยก
อะไรบ้าง
ไปได้ก็ชน
สวัสดีครับผมนี่
อันนี้เกิดจากความประมาท ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรไม่เปิดไฟเลี้ยวไม่ดูแล ไม่ดูข้างหลังก่อน ประมาณนิดเดียวไม่ถึง1 นาทีแค่วินาทีเดียว มันก็เกิดอุบัติเหตุได้แล้วเพราะฉะนั้น เรื่องของ อุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนนนั้นก็คือ
นี่พี่น้องครับนี่คือใครครับผม
เราจะต้องไม่ประมาท ไม่ประมาท ทุกคนที่เกิดอุบัติเหตุเกิดจากการประมาทเท่านั้น
นี่ครับน้องมิลิน
ประมาทแค่วินาทีเดียว ก็เกิดอุบัติเหตุได้แล้วเพราะฉะนั้นในวันนี้เราได้มาอบรม ตลอดทั้งวันแล้ว เราได้รับความรู้ ก็ขอให้พวกเราได้ นำความรู้ ที่ได้รับในวันนี้ ไปปฏิบัติ
สวัสดีครับ
ไปปฏิบัติ ไปช่วยเหลือตนเอง ไปทำให้ตัวเองปลอดภัย
นี่คือใคร
ไปช่วยเหลือ ผู้อื่น ไปช่วยเหลือครอบครัว ไปช่วยเหลือสังคมถ้าไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ที่ไหน เราก็สามารถ